สวัสดีค่ะ พรพิมล ชาแนลค่ะ วันนี้ก็จะมาทำยำขนมจีนนะคะ ก็จะมีขนมจีนนะคะ แล้วก็มีหมูยอ ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นนะคะ หอมแดงค่ะ มะนาว พริกขี้หนู ผักชีฝรั่งหั่นนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็จะใส่หมูยอก่อนนะคะ ใส่หมูยอลงไปก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แค่นี้พอค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมแดง ใส่หอมแดงนะคะ ใส่ผักเยอะๆค่ะ อร่อย แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวเสร็จแล้ว จากนั้นก็ใส่พริกนะคะ พริกหั่นนะคะ ใส่พริกหั่นลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่พริกหั่นลงไปนะคะ แล้วก็บีบมะนาว บีบมะนาวลงไปนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ปรุงรสแบบที่เราชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา ประมาณนี้ก็พอนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าใส่เยอะหน่อยนะคะ อร่อย นี่ค่ะ ประมาณทัพพีหนึ่งเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ยำขนมจีนอร่อยๆนะคะ ใส่หมูยอ หอมๆนะคะ กลิ่นปลาร้าหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมกลิ่นปลาร้ามากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมหั่นด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มสีสัน ให้น่าทานยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยพริกขี้หนูหั่นนะคะ พริกขี้หนูสีแดง ตัดกับถั่วฝักยาวสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ยำขนมจีนนะคะ ทำง่ายๆค่ะ รับรองค่ะเมนูนี้ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ แถมอร่อยด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยำขนมจีนค่ะ หอมๆ กลิ่นปลาร้าหอมๆนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ นะคะ มากินยำขนมจีนด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆ อร่อย แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ